มินิเดินคลองครบชุดพร้อมยิงราคา 899 บาทฤดูนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วนะคะสำหรับพี่ๆนาๆที่ชอบลัดเลาะตามชายฝั่งนะคะแล้วต้องการปืนยิงปลาที่พกง่ายสะดวกสบายนะคะเล็กขอแนะนำเป็นมินิรุ่นจิ๋วตัวนี้เลยจ้า ครบชุดพร้อมใช้งาน 899 บาทเท่านั้น ถ้าสนใจสั่งซื้อสามารถโทรหาน้าเล็กได้เลยนะคะ น้าเล็กพร้อมรับออเดอร์แล้วก็พร้อมจัดส่ง
โดนไหมโดนดิ โอ้โห เป็นไงครับ ทะลุเลยครับ แม่น แรง
นี่นะคะผลงานของเจ้ามินิเดินคลองไซส์ 40 เซนนะคะ มินิแต่ผลงานไม่มินินะคะ สนใจจัดกันได้เลยค่ะ 899 ส่งฟรี ได้อุปกรณ์ครบชุดพร้อมใช้งานกันไปเลย